สวัสดีครับพวกผมนะฮะโต้โต้ทอยนะฮะคลิปนี้มาส่งมอบงานสำหรับตัวเจ้า kf สิบ นะฮะหรือว่าตัวเจ้า Monster Truck วี หนึ่ง นะฮะเป็นงานสเกลหนึ่งต่อสิบนะครับให้กับคุณพี่อาทิตย์นะฮะที่จังหวัดโคราชนะฮะจะเป็นรุ่น kf สิบ ที่แจ้งไปตัวนี้เป็นตัวโคลนของเท็กซัสมานะฮะต้องบอกว่าน่าเล่นมากเลยนะฮะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวจะแกะกล่องนะฮะ unboxing พร้อมกับการ test ให้นะฮะว่าสินค้าเนี่ยได้อะไรบ้างนะฮะจากการ เปิดคู่มือนี่นี่คู่มือ โอ้สวยมากนะ body นี้นะสีดำนะครับ นี่เข้ามาใหม่นะฮะ โอ้โห body สวยนี่อะไรเอ่ยแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ให้มาเป็นแบบนี้ นี่ฮะ แกะกล่อง test นะฮะเดี๋ยวจะแพ็คไปให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เลียนแบบตัวงานแพงของเท็กซัสมาเลยนะฮะต้องบอกว่าเล่นดีแล้วก็มีไฟหน้ามีไฟท้ายด้วยนะฮะ อ่ามีระบบฟงระบบไฟนี่ accessory นะฮะก็จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะฮะประแจถอดล้อก็ไม่ถอดแล้วกันนะครับ จะมา test การใช้งานให้ก่อน แพ็คมาอย่างดีเลย รีโมทคอนโทรลของเขาเป็นลักษณะอย่างนี้สามารถปรับองศาการเลี้ยวได้นะแล้วก็ปรับ speed control ได้นะฮะว่าต้องการเร็วต้องการช้าประมาณไหนนะครับมาดูตัวรถกันบ้างนะฮะตัวรถนี่ ด้านหลังนะฮะมีการยกมาให้แล้วนะฮะยางของเขาก็จะเป็นยางลักษณะนี้นะโช้คนี่โช้ค นี่ครับความหนืด ถือว่าได้อยู่นะเนี่ยหนืดเนี่ยนะฮะ มีไฟคู่หน้าด้วยนะฮะโช้คสปริงกระดูกหมาเหล็ก นี่ฮะโช้คสปริงกระดูกหมาเหล็ก นี่มีกันกระแทกข้างล่างนะครับเป็นแผ่นเพจเหล็ก ลักษณะอย่างนี้อยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันนิดนึง มีคลิปล็อก body มาให้สี่ตัว นะครับ โอ้โหงานดีเลยอ่ะ นี่ดูเก็บมาอย่างเรียบร้อยเลยนะสำหรับตัวนี้ครับ นี่ช่อง ใส่แบตเตอรี่ตัวล็อก ที่เปิดลักษณะอย่างนี้ แกะนิดนึง นะ เดี๋ยว servo เป็น servo ห้าสายนะ speed control เขาอยู่นี่ปุ่มเปิดสวิตช์อยู่นี่อันนี้ไว้ต่อแจ็คกับตัว อ่า body body ของเขาเป็นลักษณะนี้นะฮะต่อแจ็คจะมีไฟตรงนี้ด้วยแล้วก็ไฟตรงนี้ด้วยโอ้โห เนี้ยบอ่ะ เนี่ยหนึบดีนะมี heatsink ระบายความร้อนให้เรียบร้อย นี่ kf สิบ นะฮะ รีวิวฉบับเต็มๆเลยนะฮะตัวนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราลอง test กันนะครับ อ่าเราก็ใส่แบตเตอรี่เลยนะฮะวิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับ นี่ นะฮะกดเข้าไปเลย นี่เอง นะกดเข้าไปนะฮะแล้วก็ปิด นะเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ด้วยนะฮะในตัวเนี้ย เมื่อก่อนหน้านี้มันไม่ใช่แบตเตอรี่แบบนี้นะฮะสำหรับตัวรุ่นนี้ นะเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ รีโมทนะฮะใส่ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะฮะ on switch ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ on switch ตรงนี้ อ่ามีไฟ โอ้เลี้ยวเร็วนะฮะ ปรับองศาเลี้ยวได้นะฮะนี่คือปรับ องศาเลี้ยวเวลามันกินซ้ายกินขวานะฮะลักษณะนี้ อ่าแล้วก็ความแรงครับ เร่งเร็วตามมือความแรงของเขาคือสี่บวกกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ มีไฟ นี่ฮะนี่คือการเล่น รีโมทก็ขนาดกลางๆนะฮะไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะ เลี้ยวเร็วมากนะฮะ สามารถที่จะปรับความแรงนะฮะสมมติว่าเด็กเล่นนะฮะเราก็ปรับสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ เออ นะฮะ เดี๋ยวถ้าเราปรับเยอะๆ นี่ นะ โอเคเดี๋ยวเราลองใส่ body บ้างนะจะได้เห็นความหล่อของไฟ นะฮะใส่ body นิดหนึ่งตรงนี้เราก็เสียบ สายได้เลย อ่าเสียบประมาณนี้นะครับ อืมอ่าเสียบแล้ว โอ้โหมีไฟยังรอ นี่มีไฟ นี่ฮะแล้วก็ด้านหลังไฟนี้สำคัญมากนะเวลาเราเล่นกลางคืนนะฮะจะได้เห็นไฟนะฮะไฟท้ายก็จะเป็นสีแดงลักษณะอย่างนี้นะฮะมีการยกมาให้สำหรับตัวนี้ แล้วก็ข้างหน้าเป็นแบบนี้ นี่ ตัวนี้นะฮะจริงๆแล้วถ้าเคยเห็นคลิปของฝรั่งนะฮะเขาไปเล่นแล้วก็ทำให้ความแรงเพิ่มขึ้นก็โดยการใส่แบตเตอรี่สามเซลล์นะฮะแต่แต่ทางผมไม่อยากจะแนะนำให้ใส่แบตเตอรี่สามเซลล์นะฮะกลัวว่าแผงวงจรมันจะเสียหายได้นะฮะ อ่ามีฟังก์ชัน diff lock นะฮะนะฮะ อ่า เดี๋ยวแนะนำว่ามันจะเสียหายได้นะถ้าเราใส่แบตเตอรี่สามเซลล์อ่ะมันก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมจริงๆนะครับแต่ว่าใครที่อยากจะแรงแล้วก็อยากจะเสี่ยงนะฮะก็ใส่ได้นะครับ ก็ลองดูได้นะฮะแต่ว่าโอกาสที่ speed control จะเสียไปอ่ะมันก็มีโอกาสนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะฮะที่เลียนแบบของอ่าแบรนด์เท็กซัสตัวแพงมานะฮะ รุ่น เค เอฟ สิบ นะฮะราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทนะฮะสำหรับตัวนี้ครับรอ ดูดันนะฮะน่าเล่นสเกลหนึ่งต่อสิบครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ